สวัสดีครับ เอ่อท่านพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ครับ วันนี้ผมบัณฑิตสิทธิเวชนำเสนอ สมเด็จวัดระฆัง เนื้อสีแดงนะครับแดงกวนอูพิมพ์ ใหญ่เกศทะลุซุ้ม หรือเราเรียกว่าพิมพ์ใหญ่สังกติสูง หรือ พิมพ์ใหญ่ ไหลยกนะครับเนื้อสีแดง ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเนื้อเก่า เรียก เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ว่านสบู่เลือดก็ได้นะครับ เป็นพิมพ์ที่หลวงวิจารณ์เจรนัย แกะแม่พิมพ์ถวาย สมเด็จโตเพื่อปลุกเสก ก็เป็นพิมพ์แรกๆครับที่ได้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 จัดทำขึ้น โดยหลวงวิจารณ์เจรนัย ประมาณสองสี่ศูนย์แปด เนื้อก็เป็นสีแดงนะครับ สีแดง ส่วนมากก็จะเป็นดินเจ็ดป่า ซึ่งเป็นลักษณะสีแดงแล้วก็ยังมีอิฐ ซุ้มกอแล้วก็ เม็ดเทาเม็ดเขียว ดินหลักเมืองนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ แคลไซต์มากพอสมควร พระอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็จะมีแคลไซต์ ออกมาให้เห็นนะครับถ้าไม่ได้เอาไปแช่น้ำหรือว่าเกิดความชื้นมากเกินไปก็จะแคลไซต์ก็จะไม่ไม่มากเกินไป จนทำให้เสียรูปทรง หรือความสวยงามไปนะครับ ก็เป็นพิมพ์ ใหญ่เกศทะลุซุ้ม สังกติสูง หลวงวิจารณ์เจรนัยแกะแม่พิมพ์นะครับ ประมาณพศสองพันสี่ร้อยแปด เนื้อมวลสาร เราก็เรียกอย่างหนึ่งว่า เนื้อกวนอูนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ไว้บูชาแล้วก็ หลายๆท่านก็ เตรียมเสาะแสวงหากัน พิมพ์ใหญ่ไหลยกหรือพิมพ์ใหญ่ สังกติสูงนะครับเกศทะลุซุ้ม หวังว่า พี่น้อง แล้วก็ ครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่ คงจะได้รับความรู้จาก เพจนี้นะครับสำหรับ พิมพ์ใหญ่ไหลยก องค์นี้ซึ่ง มีมวลสารครบถ้วน แล้วก็ความเก่าตลอดจน แคลไซต์พอสมควรนะครับ วันนี้ลาท่าน ผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ